สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะล้อ Volkracing นะครับ Ray นะครับ ตัว จี ที เอฟ นะครับ ที่อยู่ใน Top Secret ตัวสีทองนะครับ แต่อันนี้เป็นลูกค้าเขาไปทำสีดำมานะครับ ก็เป็นสเปคขอบ สิบเก้า นะครับ กว้าง แปด ออฟ สี่สิบเก้า นะครับ ออฟจะเยอะนิดนึง ใส่พวกเอาผาดเวลไฟน่าจะสวยนะครับ นะ ตัวนี้ไปดูกันนะครับ อ่า ล้อเป็นล้อแยกชิ้นนะครับ เป็นหมุดทองนะครับ อืม ดูแต่ละวงเนาะ ลูกค้าทำสีดำมานะครับ อืม อืม วงแรกนะครับ วงที่สอง ผมไม่ได้ล้างนะ ฝุ่นนะครับ นี่รอยสีหลุดนิดนึงนะครับ แต้มได้นะ โอเค เดี๋ยวลูกค้าจะไปทำสีใหม่เป็นสี Top Secret ดำขอบเงา เอ้ย ทองขอบเงาก็ได้นะครับ สเปคขอบ สิบเก้า นะครับ กว้าง แปด ออฟ สี่สิบเก้า นะครับ ใส่ซูบารุตัวใหม่ก็ได้นะครับ ออฟเซ็ตนี้เขาหากันให้ควัก ถ้าไปทำใหม่สีทองขอบเงาก็สวยในแบบต้นฉบับ Top Secret ได้เลยนะครับ ก็ไปดูกันเหมือนเดิม เดี๋ยวพาดูนะฮะ ด้านหลังของล้อนะครับ ให้ดูมุมข้างก่อนนะฮะ ใส่กับเบรกสวยๆนะ เดี๋ยวจะถ่ายคู่กับเบรกให้นะครับ ว่าใส่กับเบรก Stop Tech นี่สวยขนาดไหน พอดีเมมโบขายไปแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ อึ๊บ อย่างที่บอกนะครับ ล้อมันเป็นล้อสองชิ้นนะครับ อันนี้เป็นแมงมุมนะฮะ ล้อสองชิ้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ด้านหลังนะครับ แต่ตัวเนี้ยเพจมันไม่มีบอกเรื่องออฟเซ็ตนะ อันนี้คือสเปคนะครับ สิบเก้า กว้าง แปด นะตัวนี้ Made in Japan นะครับ แต่มันสีมันกบหมดเนาะ ตัวหนังสือคมๆนะครับ ไม่ต้องห่วง ลายนี้ไม่เคยเห็นปลอมเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบเก้า กว้าง แปด ออฟ สี่สิบเก้า นะครับ จุกลมมีครบนะ เป็นจุกเลด ตัวงอ เก้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ของแต่ละวงนะครับ สภาพนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สเปคตัวนี้ สิบเก้า กว้างแปด ออฟ สี่สิบเก้า นะครับ ใส่ในพวกรถขับหน้าได้เลย สเปคสี่ล้อเท่ากันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าทำสีใหม่ก็น่าจะสวย หรือถ้าลูกค้าชอบดำเลยก็ผมว่ามันสวยนะ มันเป็นล้อที่หล่อลงตัวมาก นะและเบาด้วยนะ ผมยกขอบสิบเก้าในปกตินี่ ลายไหนว่าลาย ลายพวก วี ไอ พี อ่ะโอ้โหคนละเรื่อง นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ อืม หมดครบนะครับ หมุดทองเนาะแต่มันก็ตามอายุนะครับ โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ Purim Pro Shop นะครับ มีล้อดีๆ ใหม่ๆมาจะมานำเสนอ ให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ของ สต็อกมีค่อนข้างเยอะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยว มันจะมีที่ติดยางด้วยนะครับ พวก บี บี เอส แอล เอ็ม เกงใน อะไรพวกเนี้ย เนี่ยมันไม่มีที่วางนะเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยวาตายอยู่ตรงนี้ อันนี้ G นะครับ นี่ขอบสิบห้า สิบสาม สิบสี่ มีครับ เว็บสปอร์ต ผมมีข้างนอกอีกนะ นี่ยังไม่ครบนะครับ นี่ล้อเศษนะ มีเว็บสปอร์ตข้างนอกอีกนะครับ ยังไม่หมดนะ เพราะว่าจะ โอ้โห ไม่มีที่เก็บแล้ว ลูกค้ามองทางนี้ <laughs> เก็บยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวถ้าชอบกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ ดูเผื่อมีอะไรที่ชอบนะครับ <laughs> โอเค ถ้าไงไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ